มาฟังข่าวของ ELON MUSK ด้วยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้เรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันคุกรุ่น นะครับ รวมถึงกฎระเบียบต่างๆในโซนของยุโรปมันเข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Meta อย่าง Threads นะครับ ที่เป็น แอปคาดว่าเป็นแอปโคลนของ ของ Twitter หรือ X นะครับ ก็ทำการ ควบคุม เขาเรียกว่าข้อมูล นะครับ ที่จะ มีการเผยแพร่ นะครับ คือหมายความว่าบล็อกอะ ข้อมูลหรือบางอย่างที่ ที่ไม่เป็นผลดีต่อชาวยุโรปเอาไว้ นะครับ อันนี้ก็มีการควบคุมจากยุโรปเลย Meta เริ่มแล้ว นะครับ แต่ปัญหาคือ ELON MUSK นี่สิ จะทำหรือเปล่า นะครับ ในบทความเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิด ELON MUSK เนี่ยไม่ทำตามนี้นะครับ Twitter เนี่ยหรือ X App เนี่ย อาจจะโดนถีบออกจาก สหภาพยุโรปไปก็ได้ ในพื้นดินหรือพื้นที่ยุโรปก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการป้องกันข้อมูลที่เป็นฟลัด ข้อมูลที่ไม่ได้ อยู่ข้างของยุโรปกับอเมริกาละกัน นะครับ เกี่ยวกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย ที่เขาว่ากันน่ะ หรือกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ELON MUSK อาจจะโดนถีบออกก็ได้ นะครับ รวมถึงช่วงนี้มีการขับเคลื่อนคริปโต นะครับ เพราะว่าข้อมูลของคริปโตเนี่ย ผมเชื่อว่าวานอ่ะไม่อยากให้ นักลงทุนทั่วไปเสพข่าวได้ นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเสพข่าวได้ก็จะติดตามข่าวเกี่ยวกับคริปโตได้แม่นยำแล้วก็ง่ายขึ้น ฉะนั้นวานนะครับจะไม่ยอมแน่นอน เพราะตอนนี้เขาน่าจะเก็บของอิ่มแล้ว ดูจากคดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็บอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่ ผลต่างเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นคริปโตทั้ง Coinbase นะครับ มีใบอนุญาตอะไรที่ยุโรปแล้วก็ ไมโนแก๊สอะไรพวกนี้นะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับตลาดคริปโตเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ มาจาก X App ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ X App เนี่ยอาจจะโดนดีดจากยุโรปออกไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคู่แข่งขันในเรื่องของคริปโตเคอเรนซี เป็นไปได้นะครับ บอกไว้ประมาณนี้นะครับ ว่าสองอย่างคือเรื่องของข้อมูลและเรื่องของคริปโต อันนี้ข้อมูลก็มาจาก Wu Blockchain วันที่ สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้ผมก็มาบอกข้อมูลคร่าวๆว่าสถานการณ์ของ Musk เนี่ย ตกอยู่ที่น่า ยากลำบากนะครับ แบบที่ผมพูดไว้นี้